Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ฮะประเทศกรีซเนี่ยเรื่องราวยังไม่จบดีนะครับประเทศสเปนก็ดูเหมือนว่าสปอตไลท์เริ่มที่จะกลับไปส่องอีกครั้งหนึ่งนะครับณเวลานี้คุณณัฐประเมินสถานการณ์ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับตัวทั้งกรีซและสเปนนะคะก็เป็นปัจจัยที่จะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะราคาทองคำของตลาดสหรัฐอเมริกาก็มีการหยุดทำการนะคะแต่ว่าราคาทองคำก็เคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญเนื่องจากหลังจากที่ตลาดยุโรปเปิดทำการนะคะก็มีการเข้ามาเก็งกำไรแล้วก็ราคาทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผลสำรวจของทางกรีซนะคะแล้วก็นักลงทุนก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลสนับสนุนมาตรการรัดเข็มขัดได้นะคะแต่หลังจากนั้นนะคะความกังวลทางด้านสเปนก็เข้ามานะคะแล้วก็ทำให้ค่าเงินยูโรก็ร่วงลงแรงแล้วก็รวมทั้งราคาทองคำด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยถือว่าสองปัจจัยนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำในช่วงนี้จะบอกว่า ปัจจัยบวกที่จะมาสนับสนุนราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังไม่ไม่ค่อยมีนักนะคะเนื่องจากอย่างจะมีตัว ซี เอ็ม อี Group นะคะลด Initial Margin ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำอย่างหลังจากตลาดสหรัฐอเมริกาเปิดในค่ำคืนนี้นะคะแต่ว่าคือโดยรวมแล้วต้องบอกว่ามีปัจจัยทางยุโรปตรงทางกรีซทั้งสเปนก็ยังกดดันราคาทองคำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยากจะให้ซื้อขายในกรอบก่อนการที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้วก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ขึ้นมา test ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแล้วก็ยังถือว่ายังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็มีการปรับตัวย่อลงมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำก็ยังคงอยู่ในลักษณะ sideway ในกรอบตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ดูแนวรับนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญบริเวณนั้นนะคะถ้าเกิด ราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญก็สามารถ เข้ามาเล่นในรอบสั้นๆรอจังหวะ rebound ได้ในช่วง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บริเวณนี้นะคะเพราะว่าการที่ราคาทองคำคาดว่ามีโอกาสที่จะไป test แนวต้านอีกครั้ง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ว่าการที่ราคาทองคำจะสามารถผ่านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้ก็จะต้องมีปัจจัยมาสนับสนุนอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าปัจจัยทางยุโรปก็ยังกดดันราคาทองคำในช่วงนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะไม่ผ่านที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ตรงนั้นก็แนะนำนักลงทุนอาจจะเปิด short position ลงมาได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเบรกผ่าน หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะคะก็อาจจะ cut loss ออกมาก่อนเพราะว่าราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะไปเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บริเวณนั้นนะคะส่วนแนวรับของสัปดาห์นะคะก็ให้ดูที่ระดับประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ ที่บอกว่าอาจจะเข้ามาเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดราคาหลุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ลงมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง บริเวณนั้นได้นะคะ ก็แนะนำช่วงนี้ก็ซื้อขายในลักษณะไซด์เวย์ไปก่อน เพราะว่าก็รอ มีประเด็นที่ต้องติดตามในช่วงสัปดาห์หน้าอยู่พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของ อี ซี บี ในวันที่ หก นะคะ แล้วก็มีทางนายเบนเบเนเก้ก็จะออกมาแถลงการณ์ที่เฟดวันที่ แปด มิถุนายนด้วยค่ะ
ครับแล้วภายในสัปดาห์นี้เองมีการประชุมนัดสำคัญสำคัญไหมครับ
ก็จะมีการประชุม จี สามสิบ ในวันศุกร์นี้นะคะ แต่ว่า ในสัปดาห์นี้ก็อาจจะต้องติดตามทางตัวเลขทางสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าอย่างวันนี้ก็จะมีดัชนีความ เชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ รวมถึงวันพฤหัสตรงนี้ก็จะมีตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศ แล้วก็ประมาณการ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งครั้งที่สองนะคะ รวมถึงดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่อาจจะต้องติดตามสำหรับสัปดาห์นี้ของทางตัวเลขทางสหรัฐอเมริกา แต่ว่าทางสัปดาห์หน้าก็นักลงทุนก็รอติดตามอยู่ด้วยทางการประชุมของ อี ซี บี แล้วก็เบเนเก้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็ถ้ายังไม่มีปัจจัยใหม่ๆ ก็ยังราคาทองคำก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบอยู่ค่ะ
ครับผมกรอบย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับที่คุณนัทนะครับมองเอาไว้แนวรับนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญถ้าดูรู้ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวบวกขึ้นไปได้ต่อนะฮะแต่ถ้าว่าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยตรงนี้ต้องระวังละแล้วก็ในส่วนของตัว upside เนี่ยนะฮะก็ไปลุ้นกันที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญถ้าว่าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยก็ไปเจอกันอีกที หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญแล้วก็มีโอกาสที่จะไปลุ้นแถวๆสัก หนึ่งพันหกร้อย เหรียญก็มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ลักษณะของความเคลื่อนไหวน่าจะเป็นลักษณะของ sideway ใช่ไหมฮะก็หากว่า
ค่ะ
มีการเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าวขึ้นไปแนวต้านเนี่ยก็อาจจะมีการพิจารณาที่จะปิด position หรือว่าเปิด short position ลงมาก่อนนะฮะก็พิจารณาตามแนวต้านที่ทางด้านของคุณนัทให้ไว้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านไหนที่สนใจเรื่องการลงทุนทองคำนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเข้าไปได้ที่ Classic Gold Futures ทุกสาขานะครับ